หนูทะเลาะกับพี่เบลหนักมาก
อือหือ
หนู หนูจับได้ว่าเขาแบบไปมีอะไรกันตอนหนูหลับอะไรเงี้ยเจ๊แพลวก็รู้ว่าแบบบิวว่างคุยกับพี่เปล่า
เฮ้ย เออเป็นไรอ่ะ
พี่ไม่ไหวแล้วว่า
เป็นไร ทำไมอ่ะเฮ้ยพี่เป็นไร
พี่จับได้พี่เบลเขานอกใจพี่อะ
พี่ พี่ใจเย็นๆก่อน
เขาแอบไปมีอะไรกับคนอื่นอะพี่โทรมาหนูอยากจะขอร้องพี่อะไรอย่างหนึ่งได้ไหม
ทำไมอ่ะ
ถ้าเกิดว่าหนูคลอดลูกแล้วอะ หนูยกลูกให้พี่กับมอสได้ไหม
บ้าเอ้ย
โอเคผมกลับสวัสดีทุกคนชาวระฆังด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ผมไปจากระฆัง Channel แล้วครับแล้วก็
แพ้ค่ะ <laughs> พี่พูดเสียงคือเหมือนพูดเสียงแทนทุกคนไปแล้วอะ
ไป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 
Let's go โยโย
ลูกจะคลอดแล้วลูกจะคลอดแล้วทำมาหากินหน่อยวะเบลเอ้ย
ยา
ลูกจะคลอดแล้วนะครับหาเงินมาคลอดลูกก่อนนะครับไปแล้วก็ขอเสียงส่งเสียงหน่อยเว้ย
ลูกดิ้นเลยอะลูกดิ้นเลยอะเออแบบตอบรับอะไรอย่างเงี้ยทางคลิปด้วย
จริงเหรอ อ่ะ จาก EP ที่แล้วที่ทุกๆคนนะครับว่าก็ได้ฟังคลิปวิดีโอที่ฟังเสียงหัวใจลูกไปแล้วแล้วก็ทั้งคุณยงคุณย่าอะไรเขาก็คือได้ฟังเสียงหัวใจหลานๆเขาไปแล้ววันนี้นะครับผมต้องบอกว่าเป็นคอนเทนต์การปั่นเพื่อน
อือฮะ อือฮึ ปั่นเพื่อนอีกแล้ว
ปั่นเพื่อนทุกคน
ไม่มีอะไรสนุกไปกว่าการปั่นเพื่อน
ถูกก็คือว่าวันนี้เราจะลองโทรไปแบบปั่นเพื่อนดูว่าเราสองคนเนี่ยคือเลิกกันแพรจับได้ว่าพี่แอบมีผู้หญิงคนอื่น
อันนี้มีจริงๆนะคะ
มันจะ
แอะ <laughs> สกัดฟันพูดเลยนะไม่มี
ไม่มีไม่มี ไม่มี ประมาณว่าแพรโทรไปหาเพื่อนพี่โทรไปเล่าให้เพื่อนพี่ฟังพวกแอคเดต
อ่า อ่า
พวกแมมมอส
แม่มอสแล้วก็เจ๊แพรว
สมใจอยาก
ใช่สมใจเพราะว่าเขาเป็นเพื่อนสนิทไง
ลองดูว่าแบบ ลองดูว่าเขาจะให้คำปรึกษายังไงก็คือว่าจับได้ว่าเวลมีผู้หญิงก็คือตอนนี้คือทะเลาะกันแตกหักกันเลี้ยงแพรไม่ใช่แพรไม่สามารถที่จะดูแลลูกได้อีกแล้วที่สุดท้ายคือจะขอยกลูกอะถ้าลูกเกิดมาแล้วให้เพื่อน
มีผู้หญิง จะเลิกกันแบบ ให้ เพื่อนจะรับไหมโอ้โห
ช่วยเลี้ยง ทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปทำมาเพื่อความบันเทิงนะไม่ได้มีเจตนาที่จะเป็นอะไรแบบนี้จริงๆแล้วก็
ใช่ค่ะ
ให้ทุกคน
แค่แบบแกล้งเพื่อน
แค่ทำคลิปแกล้งเพื่อนเฉยๆปั่นเพื่อนเฉยๆนะไม่ได้แบบจะยกลูกให้จริงๆนะครับ
อยากลองดูไงว่าถ้าสมมติว่าเรามีปัญหาเพื่อนเนี่ยจะช่วยเราได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบเพื่อนเขาเนี่ยเป็นสนิทกับพี่เบลเขาเรียกอะไรนะสนิทสนิทแบบมากๆอะไรอย่างนี้นะคะถือเป็นการลองใจแล้วกันนะเพื่อน
อยากลอง ถูก ใช่ แล้ว ก็มาดูได้ว่าเราเกิดแบบเราพูดไปเขาจะว่ายังไงเขาจะด่าเลย
ๆเขาจะเชื่อไหมเฮ้ยหนูว่าเชื่อเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะพี่มีผู้หญิงมาตลอด
ลอง อ่ะ
ตอนสมัย
ไม่ดีเลย
ว่าฟังก่อนสมัยเป็นนักดนตรีใช่ไหม
ใช่ บางครั้งก็แอบมีผู้ชายนี่
หนูต้องระแวงพี่แจ็คใช่ปะโทรเลยไหมเอาเลยไหม
โทรเลยคนแรกขอเป็นสมใจยักษ์ก่อน
เจ๊แพลวใช่ปะหนูขอโทษนะคะเจ๊แพลวหนูไม่ได้ตั้งใจนะคะหนูแค่ทำคอนเทนต์แบบสนุกสนานเฉยๆจริงๆหนูรักทุกคนนะคะ
ค่ะ
Love you
ก่อนจะไปไงลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับระฆังด้วยแล้วกันนะครับเอาให้ถึง1 ล้าน sub ไวๆนะทุกคนไปโทรหาคนแรกเลยไป let's go เปิดลำโพง
จ้
เจ๊แพรวว่างหรือเปล่าคะ
ว่างจ้ะ เป็นไรเป็นหวัดเหรอ
หนูมีเรื่องจะปรึกษาหน่อยค่ะ
โอ้เครียดเชียว ได้
จริงๆหนูก็ไม่อยากแบบว่าเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเลยนะแต่ว่ามันไม่ไหวจริงๆอะเจ๊แพรว
ทำไมอะเรื่องอะไรอะ
หนูทะเลาะกับพี่เบลหนักมาก
อืมหืม
หนู หนูจับได้ว่าเขามีผู้หญิงอะ
อืม
ใช่ จริงๆอะหนูอะจับเขาได้มานานแล้วแต่ว่าหนูไม่เคยพูดแล้วก็ไม่เคยเล่าให้ใครฟังเลยแต่ว่าครั้งนี้หนูไม่ไหวจริงๆอะ
เขาเป็นใครอะเผื่อเออรู้จัก
จะไปรู้จักได้ยังไง
เอ้าก็จะไปรู้เหรอก็ตัวก็ผู้ชายอะเหมือนกันอะก็อาจจะคุยกันได้ยินกันบ้าง เออ
ผู้หญิงเขาอายุเยอะกว่าพี่เบลที่หนูรู้นะ
อ๋อ
ตอนแรกอะ
อ๋อ
คือที่จับได้ที่ผ่านมาคือแค่คุยกันหนูก็ไม่ได้อะไรเพราะว่าหนูก็คิดว่า หนูท้องอยู่อะไรเงี้ยเขาจะเลิกแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่ามันหนักกว่าเดิมอะเจ๊แพรว
พูดถึงแพ้ท้องแล้วเขาก็น่าจะเลิกได้แล้วนะก็แบบว่าเออดูเขาก็เอาใจดีนะเวลาที่พี่ไปบ้านหนูอ่ะเออเหมือนเขาไม่ใช่คนเมื่อก่อนแล้วอ่ะคือเหมือนเขาเป็นคนใหม่แล้วแต่ว่าเขาก็ยังไม่เลิกใช่ไหมนิสัย
หนูจับได้ว่าเขาแบบไปมีอะไรกันตอนหนูหลับอะไรเงี้ยเจ๊แพรวก็รู้ว่าแบบคนท้องอะเวลาหลับแล้วมันหลับลึกแล้วหนูหลับบ่อยไง
เฮ้ย เออเออโอ้โหบาปนะเนี่ยเมียท้องอยู่อ่ะแล้วไปเอาคนอื่นอ่ะโอ้โหพี่เห็นมาเยอะมากเลยนะแบบเนี้ย แต่ว่าหนูก็ต้องใจเย็นๆให้มากกว่าเดิมแล้วกันเพราะว่าเพื่อสุขภาพของน้องนะ
หนูเย็นไม่ไหวแล้วอะหนูจับได้ตั้งแต่แบบรู้ตัวว่าท้องใหม่ๆอะหนูทนมาแบบว่าทนมาไม่ไหวแล้วอะเจ๊แพรวก็รู้ว่าหนูเป็นคนที่แบบว่าอดทนแค่ไหนหนูไม่เคยพูดเลยแต่ว่า
เออ
ครั้งนี้หนูไม่ไหวจริงๆหนูไม่รู้จะทำยังไงแล้วอะหนูจะเลิกกับเขา
อืม อย่าถึงขั้นเลิกเลยก็แบบว่าลองคุยกันดีๆอีกสักตั้งไหมหรือแบบลองแยกกันอยู่พักนึงให้พี่เบลเขาได้คิดทบทวน ก่อนไหม
หนูตัดสินใจแล้วหนูไม่อยากคุยกับเขาแล้วคือโตโตกันแล้วด้วยอะไรเงี้ยหนูแบบไม่ไหวอะหนูมีเรื่องจะขอเจ๊แพรวได้ไหมสภาพจิตใจตอนนี้หนูแบบว่าแย่มากเลยอะหนูคนเดียวหนูเลี้ยงลูกไม่ไหวแน่ๆ
ได้ ได้ได้พี่ไปช่วยเลี้ยงให้ก็ได้
หนูไม่ได้แบบจะให้แค่เจ๊แพรวแบบช่วยเลี้ยงอะไรเงี้ยหนูกะว่าหนูจะกลับไปอยู่พิจิตรจนกว่าหนูจะคลอดน่ะถ้าหนูคลอดแล้วอะหนูจะยกลูกให้เจ๊แพรวได้ไหม
เอา เฮ้ย ยกมาถึงยกลูก ยกแบบไหนยกให้พี่เลี้ยงมาก่อนหรือว่ายกแบบไหน
ให้เจ๊แพรวกับเอิร์ธเป็นพ่อแม่ลูกหนูเลย
โอ
แล้วพี่เบลเขาจะยอมเหรอ
้ เออเขาจะยอมเหรอ
เพราะพี่เบลเพราะว่าอย่าง
หนูอยาก หนูอยาก
น้อยเขารักลูกเขาอ่ะ
ก็เพราะว่าแบบนี้แหละหนูถึงอยากตัดเขาออกไปจากชีวิตเลยไม่ให้เขามาวุ่นวายกับหนูอีกไม่อยากให้เขาเอาเรื่องลูกมาอ้าง
เดี๋ยว มันก็ไม่ใช่เรื่องเล็กนะมันเป็นเรื่องใหญ่นะหนูก็ต้องลองคิดกันดูดีๆนะว่าถ้าเกิดว่าจะเป็นกันอย่างนี้ต่อไปอ่ะเออผลที่ตามมามันจะเป็นยังไงลูกจะอยู่ยังไงก็ต้องให้คนอื่นเลี้ยงอย่างเงี้ยก็ลองคุยกับพี่เบลดูถ้าไม่งั้นก็โอ้เด็กมันจะเป็นเด็กที่มีปัญหานะตอนโตอะขาดความอบอุ่นไม่ดีหรอก สงสารไอ้ปื๊ดมัน
ไหนก็
หนูถามอันนี้หนูถามจริงๆเลยนะเจ๊แพลวเจ๊แพลวจะรับเลี้ยงไหม
อ๋อ รับได้ พี่ช่วยเลี้ยงได้พี่เอามาเลี้ยงให้ได้ เอามาเลี้ยงเป็นลูกได้แต่ว่าพี่ก็อยากให้หนูตัดสินใจดีๆก่อนนะแบบอย่างน้อยคือพ่อแม่ลูกอะอย่างน้อยก็ควรอยู่ด้วยกันอะเราเป็นผู้หญิงเราน่าจะแบบว่าคืออดทนแล้วก็ต้องอดทนอีกอดทนมันอยู่อย่างนั้นอะจนกว่าแบบวันที่ผัวเรามันจะดีขึ้นอะเพื่อแบบว่าให้ครอบครัวเราอยู่กันได้นานๆยาวๆอะหนูลองตัดสินใจกันดูดีๆแต่ถามว่าให้พี่เลี้ยงได้ไหมพี่เลี้ยงได้แต่ว่าในส่วนของหนูอะพี่อยากให้หนูคุยกันก่อน
พี่รู้ป่าวว่าคนคนนั้นอะที่พี่เบลเขาแอบไปมีอะไรด้วยอะพวกเรารู้จักนะ
เฮ้ย
อ่า
เอา เอาเอ้ยก็ต้องรู้ดิ
คือคนเป็นคนใกล้ตัวเรามากที่สุดเราเจอกันตลอดเจอกันทุกครั้ง
ใครอะ
พี่เบลเขาแอบไปมีอะไรกับพี่แจ็ค
เกลียดมาก
ตากำลังจะไหลเลยผมว่า
กำลังคิดเลยว่าก็จะเลี้ยงน้องยังไงวะเนี่ย
เลยอ่ะ
บาปวะ
ไม่ไหววะเนี่ย กันไม่ไหวจริง
แม่
หนูขอโทษเจ๊แพลว
ไม่มีลงเก่ง
แกรงแกรงแกรง
แต่ถ้าบอกว่าจริงก็เชื่อนะ
ทำไมอะ
อ๋อ
เพราะว่าแจ็คเขาอยู่แบบว่าสงบเสงี่ยมมากแบบไม่หือไม่อือไม่เลยเลยอ่ะคือแบบเหมือนน่าจะยอมพี่เบลหรือเปล่า โอ้
โอ้ยน้ำตาไหลอะ
โอ้
หัวเราะน้ำตาไหล
บ้าจัดเลย
ขอโทษนะคะ
เกลียดว่ะ
ขอโทษนะคะ
เฮ้ยแต่จริงๆเขาน่ารักนะ
ได้แต่แม่
เฮ้ยแต่ว่าเจ๊แพลวน่ารักมาก
เขารับเลี้ยงนะพ่อเอ้ยกับแม่แพรวอ่ะเขารับเลี้ยงนะเออ
อืมพ่อเอ้ยกับแม่แพรวอะลูกหนูคลอดมาหนูจะให้เรียกเจ๊แพรวว่าแม่เลยนะเนี่ย
พี่เรียกพี่ก็ได้เรียกพี่สาวดีกว่าโถ
เออขอบคุณแพรวกับเอิร์ธมากๆครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
เดี๋ยวไปแกล้งคนอื่นต่อห้ามโทรไปบอกใครนะ
ค่ะ
โอเค
ต้องขออภัยด้วยค่ะ
จำไว้ค่ะช่อง RAKHANG ขอบคุณค่ะ
ไอ้มุกนี้หากันไม่ไหวจริง เฮ้ยเราจะตบท้ายด้วยมุกนี้นะ
ว่ามีอะไรกับพี่แจ็คใช่ไหม
แต่ว่าคนที่สองขอแบบ
ว่ายังไง
feel แบบแพรแบบ <laughs> ไปเลยอ่ะใครดี เอาโน้ตก่อนโน้ตกับบี
หนูว่าบีมันต้องด่าพี่แน่
เฮ้ยลองดูลองฟังก่อนลองฟังต่อไปนะครับจะเป็นช่อง Accident นะครับลองดูไป
กราบขอประทานอภัย FC ช่อง Accident ด้วยแล้วก็ขอโทษพี่โน้ตแล้วก็น้องบีตรงนี้ด้วยนะคะ
กราบ ขอประทานอภัยด้วยครับ ครับผม แหมถ้าเล่นแรงขนาดนี้ไม่ต้องขอโทษหรอก
เออวะ
ไป โทษแล้ว
ฮัลโหลค่ะ
ขับต่อไปบนซอยพัฒนาการ 38
ฮัลโหลพี่ได้ยินไหมคะ
บี
จ๋า
บีว่างคุยกับพี่เปล่า
เออเป็นไรอ่ะ
พี่ไม่ไหวแล้วว่า
เป็นไร ทำไมอ่ะเฮ้ยพี่เป็นไร
พี่จับได้พี่เบลเขานอกใจพี่อะ
พี่ เอ้า พี่ใจเย็นๆก่อน
พี่เย็นมานานแล้วอะพี่อดทนไม่พูดมาตั้งนานแล้วอะ
พี่ค่อยๆคุยกันก่อนนะ อืม
เรื่องมันเป็นไง
พี่แพ้เขาจับได้พี่ไปคุยกับคนอื่น
มันไม่ใช่แค่คุยด้วยมันหนักขนาดแบบออกไปมีอะไรกันนะบี
อุ้ย
เออ เฮ้ยพี่ใจเย็นๆนะพี่แบบ
ขนาดนั้นเลยหรือ
อย่าเพิ่งเครียดพี่เพราะว่าแบบ
ถามมันก่อนเปล่า
ลูกลูกพี่ด้วยอย่าเพิ่งเครียดมากอย่าเพิ่ง คิดอะไรเยอะลองคุยกันก่อนไหมมันใช่
ไม่ถามเบลก่อนไหม
เออ
เรื่องราว
มันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เห็นหลักฐานหมดแล้วแล้วพี่ก็คุยกับเขาแล้วพี่จะเลิกกับเขา
อุ้ยพี่
เออมีเพิ่งมีลูกด้วยกัน
อืมไม่ได้นะ
มาบอก
เลิกได้ไง
เขาแอบมีมาตลอดเลยบีพี่ไม่เคยพูดไม่เคยเล่าให้ใครฟังเลยพี่คิดว่าเขาอะจะเลิกนิสัยนี้แล้วนะ
โน้ตเขายังไม่เลิกนิสัยนี้อีกเหรอพี่บิวแล้วได้คุยกับเขามั้งแบบ
ไม่ได้คุยไม่ได้คุยเรื่องนี้เลยมันก็ไม่น่าเห็น
อืมไม่เห็นมีอะไรเลยอะ
ไม่เห็นมีอะไรเลย ก็ปกติ
พี่ใจเย็นๆก่อนค่อยๆคุยกันก่อนเนาะตัวเล็กอยู่ด้วย
พี่ทนไม่ไหวแล้วจริงๆบี ตัดสินใจแล้วพี่นอนคิดนั่งคิดแล้วว่าพี่จะทำยังไงต่อพี่จะเลิกกับเขาเด็ดขาด
เอ้า
แต่ว่าพี่มีเรื่องจะขอบีกับพี่โน้ตได้ไหม
200 เมตร
เรื่องอะไรพี่
พฤกษาอเวนิว
คือตอนนี้สภาพจิตใจพี่มันไม่ไหวมากพี่เลยตัดสินใจว่าพี่อะ ถ้าคลอดลูกแล้วอะ พี่จะยกลูกให้บีกับพี่โน้ตได้ไหม
เฮ้ย
อืม
ยกให้ได้ไง
อืม
ลูกตัวเองนะ
ไม่พี่ใจเย็นๆก่อนโอ๊ย ทำไมกูช็อกวะ
คือสภาพจิตใจพี่ไม่ได้จริงๆบีพี่ไม่พร้อมที่
ไม่
จะเลี้ยงลูกคนเดียวไม่พร้อมที่จะแบบพี่ไม่อยากให้เขามาวุ่นวายกับพี่อ่ะพี่อยากเลิกกับเขาแบบเด็ดขาดไปเลยไม่ให้เขาเอาลูกเรื่องลูกมาอ้างอ่ะรับเลี้ยงลูกพี่ได้ไหม
เอาจริงๆอ่ะพี่ไม่ต้องยกลูกให้หนูกับพี่โน้ตนะจริงๆแล้วอ่ะ
ครับ
หนูกับพี่โน้ตอ่ะเลี้ยงให้พี่ได้แต่ว่าถ้าพี่ดีขึ้นเมื่อไหร่อ่ะ
เนี่ยผมมาตาม
พี่อ่ะก็มาเอาน้องคืนพูดยังไงดีอ่ะ
มันก็ไม่ค่อยคิดเรื่องเนี้ย
อืม ไอ้เรื่องยกลูกอะพี่มันไม่ได้หรอกเพราะว่ายังไงเขาก็คือลูกพี่แต่ถามว่านะช่วงเวลาที่พี่แย่หรือพี่รู้สึกแย่อะเฮ้ยหนูกับพี่โน้ตเลี้ยงให้ได้แล้วถ้าเกิดพี่ดีขึ้นอ่ะพี่ก็มาเอาน้องกลับไปอยู่กับพี่เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย
มาแบบยกให้มันไม่ได้หรอก
แต่ถ้าเกิดว่าบีกับพี่โน้ตเลี้ยงแล้วอ่ะพี่ก็อยากให้เขาเป็นลูกบีกับพี่โน้ตไปเลยอ่ะ
ก็ไม่ได้หรอกเพราะว่ากับลูกเราอะ ไอ้ที่บอกเออเดี๋ยวดูแลให้อะไรเงี้ยคือได้อยู่ แต่จะบอกเออมายกให้อย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ใช่ป่ะถ้าเดี๋ยวดูแลได้บอกเออแบบ
ถ้าเลี้ยง
ถ้ามันดีขึ้นอะไรเงี้ยเออแบบว่าถ้า
ใช่ถ้าพี่ดีขึ้นน่ะ
สภาพจิตใจมันโอเคขึ้นอย่างเงี้ยก็เอาไปดูแลเอาไปเลี้ยงเหมือนเดิมนั่นแหละแต่ระหว่างเนี้ยเออก็เข้าใจอยู่ความรู้สึก แต่ก็ไม่ได้อยากให้เลิกกันหรอกก็คืออยากให้คุยกันดีๆอ่ะ
อืม
คุยกันก่อนอะไรเงี้ย
จริงๆนะ
รู้จักมาก็ไม่ได้มีนิสัยอะไรแบบนั้นนะ เพราะว่าตั้งแต่มีลูกมีอะไรเงี้ยไม่มีหรอก
อืม
เรื่อง
เอาแล้วก่อนมีลูกเขาเป็นไหม
นะ
ก่อนมีลูก
มันก็มีบ้างอะมั้งพี่ก็ไม่รู้ว่ะ
อืม
แต่มันตอนเนี้ยพี่ก็มั่นใจแล้วมันไม่มีหรอก
อืมใช่เขาก็ไม่ได้แบบไปไหนเลยเนาะเขาก็แบบอยู่กับพี่ตลอดเลยนะเขาไม่ได้ออกนอกลู่นอกทางเลยนะพี่
แต่ก็ยัง
เขาไปตั้งแต่พี่ท้องเขาออกนอกบ้านบ่อยมากบีจนรู้ไหมว่าพี่รู้ได้ยังไงพี่เห็นหมดแล้วว่าคนคนนั้นน่ะคือใคร
เบล ใครวะพี่
เชื่อไหมว่าเป็นคนที่เรารู้จักแล้วเราก็เจอบ่อยมากเป็นคนที่ใกล้ตัวมากๆบี
ใครวะโน้ตคนใกล้ตัวเนี่ย
พวกเรารู้จักทุกคน
ใครพี่
พี่แจ็ค
ใครพี่แจ็ค
ใครคือพี่แจ็คคะ โอ้
พี่แจ็ค
ตลกกัน
พี่แจ็ค
แจ็คไง
พี่แจ็คไง
แจ็คไง
ยังไม่เห็น
แจ็คสมูทไงที่ตัวเล็กๆเสียงหวานๆน่ะ
ไอ้ กูจะด่าไงวะ
ไหนพี่ลองแกล้งด่าดิ
เดี๋ยวแกด่าดิอ่ะ
แม่
โทรมาหยอกเฉย
อย่างนั้นเนี่ย
ขอโท
แล้วคือด้วยนะ
ษ
แล้วเสียงคือด้วยนะเนี่ย
กำลังรถ
พี่เบลสั่งให้พี่ทำพี่ขอโทษ
อะไรอ่ะ
ๆผมโทร มาหยอก
แล้วหยอกนานมาก
อ้าวมัน
หยอกแบบไปตุเป็นตา
ต้องเกริ่นก่อนนะมันต้องเกริ่นก่อน
อันนี้
เฮ้ยแต่เขาน่ารักนะเขาจะรับเขารับเลี้ยงนะ
เออเขารับเลี้ยงนะ เออรับเลี้ยงหลานนะ
เออ
โอเคครับขอบคุณ
และที่พี่โน้ตพูดมันคือเรื่องจริงเหรอที่เขาแปลว่าเขาเป็นคนดีแล้ว
เอ้ยเขาเป็นคนดีแล้วเนี่ยนนท์พูดถูกเลยจ้า
เมื่อกี้พูดเล่น
แทบจะอักอะ
อ้าวจะพูดเล่นเนอะ
อะไรนะ
เมื่อกี้พูดเล่นเล่น
แม่พี่ปลอบใจหนูเฉยๆเหรอ
แบบ เออกลับมาพูดปลอบใจแพรมันไง
อ๋ออ๋อจริงๆแล้ว
บ้าบอ
พูดเล่นเลย
จริงๆแล้วพี่ก็ยังช่วยกันปิดบังแหละใช่ไหมจริงๆแล้วอะ
เหมือนเดิมนิสัยเหมือนเดิมแต่ไม่เคยเปลี่ยน
พี่อะ
อย่างลิงเนี่ย
ลิงจัดเลย
กราบขอประทานอภัยด้วย <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณ
โอเคพี่ขอบคุณค่ะ
คุณครับ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร บ่นบ่นบ่นเลยกันบ่นต่อ
อ่ะคนสุดท้าย ต่อไปแนนแมมมอสใช่ไหม
ฮัลโหลจ้า ฮัลโหล
พี่แนน
จ๋า ฮัลโหล
พี่แนนว่างคุยกับหนูเปล่า
ทำไมอ่ะเป็นอะไรอ่ะ
หนูจับได้ว่าพี่เบลอะเขาไม่มีอะไรกับผู้หญิงคนอื่นนะ
อ้าว
ใช่เหรอจับได้ยังไงอะ
หนูจับได้มานานแล้วพี่แต่ว่าครั้งนี้มันไม่ไหวจริงๆเพราะว่าเขาแอบไปมีอะไรกันนะ
คุยกันยังอะ
หนูคุยกับเขาแล้วพี่ เขายอมรับทุกอย่างเลยแล้วหนูก็คุยกันด้วยว่าหนูจะเลิกกัน
เอา จะเลิกยังไงแพรก็ท้องอยู่
หนูรับไม่ได้อะสภาพจิตใจหนูไม่ไหวจริงๆพี่หนูทนไม่ไหวหนูทนไม่ได้
อืมแล้วลูกใครจะเลี้ยงล่ะ จะเลี้ยงคนเดียวได้เหรอ
เนี่ยที่หนูโทรมา หนูมีเรื่องอยากจะขอพี่
ทำไมอะ เดี๋ยวก่อนแพรคุยกับพี่เบลดีๆคนเราอยู่ด้วยกันมันก็ต้อง ให้อภัยกันได้ให้อภัยเขาไปก่อนถ้าเกิดเจออีกครั้งหนึ่งค่อยว่ากันมันเป็นครั้งแรกเองไม่ใช่เหรอ
มันไม่ใช่ครั้งแรกพี่แต่หนูแค่ไม่ได้เล่าให้พี่ฟังเฉยๆเขาแอบมีตลอด
พี่ไม่อยากให้เป็นแบบนี้เลยอะ
ก็คือคุยกันแล้วว่าแบบจะเลิกกันหนูจะกลับไปอยู่พิจิตรพี่หนูไม่ไหว
งั้นก็กลับไปบ้านไปแบบพักผ่อนสักแป๊บนึงแล้วก็ค่อยตัดสินใจใหม่ไหม จะตัดสินใจแบบนี้เลยเหรอ
หนูนอนคิดแล้วพี่หนูตัดสินใจแล้วจริงๆหนูไม่ไหวจริงๆพี่ก็รู้ว่าหนูอะเป็นคนที่ไม่พูด หนูอดทนมาตั้งนานแล้วแต่ครั้งนี้หนูไม่ไหวจริง
ไม่ใช่หรอกกลัวแบบพ่อกับแม่รู้แล้วแบบเขาจะคิดมากไงครอบครัวกำลังไปได้ดีไง
แต่เขาไม่คิดอะเขาแอบไปมีอะไรกับคนอื่นอะที่โทรมาหนูอยากจะขอร้องพี่อะไรอย่างหนึ่งได้ไหม
ทำไมอ่ะ
ถ้าเกิดว่าหนูคลอดลูกแล้วอะ หนูยกลูกให้พี่กับมอสได้ไหม
บ้าเอ้ยพี่เบลเขาก็ต้องเลี้ยงเขาไม่ทิ้งหรอกต่อให้วันหนึ่งถ้าเกิดไม่ได้อยู่ด้วยกันยังไงเขาก็ต้องเอาลูกเขาไปเลี้ยงเขาก็ต้องดูแลอยู่แล้วคนอย่างพี่เบลเขาไม่ทิ้งหรอกลูกเขาทั้งคนเขาจะทิ้งทำไม
หนูไม่อยากให้เขาเป็นพ่อของลูกหนูแล้วอะ
ไม่ได้สุดท้ายเขาก็คือพ่อของลูกจะไม่อยากให้เป็นได้ยังไงอะพ่อแม่แพรก็ไม่ยอมหรอกเขาก็ต้องเลี้ยงหลานเขาใครเขาจะปล่อยให้หลานตัวเองไปอยู่กับคนอื่นอ่ะ
แต่หนูพูดจริงๆนะพี่สภาพจิตใจหนูมันไม่ได้จริงๆแล้วหนูคิดว่าหนูเลี้ยงลูกคนเดียวไม่ได้แน่ๆหนูไม่อยากให้เขามายุ่งอะ
พี่เข้าใจ
ถ้าหนูยกให้พี่พี่จะรับไหม
ถ้าแพรจะให้จริงอ่ะพี่ก็เลี้ยงได้เพราะว่าคนหมายังเลี้ยงเลยคนไม่จะเลี้ยงไม่ได้อ่ะ พี่เลี้ยงได้
หนูเชื่อว่าพี่เลี้ยงได้
นั่นแหละแต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกอย่างน้อยๆพ่อกับแม่แพรเขาก็ไม่ให้หรอกพี่เบลเขาก็ไม่ทิ้งอยู่แล้วแหละลูกเขาอ่ะต่อให้วันหนึ่งเขาไม่ได้อยู่กับแพรเขาก็ต้องไม่ทิ้งหรอกถ้าแพรไม่เลี้ยงเขาก็ต้องมาเลี้ยงอยู่แล้ว
แล้วพี่รู้ไหมอีกอย่างหนึ่งที่หนูอยากบอกไว้อะ
ทำไมอ่ะ
คือคนที่ พี่เบลเขาไปมีอะไรด้วยอะพวกเรารู้จักนะ
เอาจริงเหรอ
ใช่ อี
ใครอ่ะ
อีนี่มันแรดมาก
ใครอ่ะ
พวกเรารู้จักเราใกล้ตัวเรามากพี่หนูไม่คิดว่าเขาจะทำหนูได้ลงคออะ
จริงเหรอ ใครอ่ะ
พี่แจ็คอะ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้วอันเนี้ย ไม่ใช่แล้ว ไม่อยากคุยแล้ว เห็นไหมเอาจริงเอาจังอะไรไม่ได้
ก็แจ็คมันยั่วพี่อ่ะ
พี่แจ็คเขาไม่ขัดขืนเลยอ่ะ
กำลังดึงเศร้าเลย
โทรมาหยอก
เออ
หยอกแรงไว้ว่าพี่เบล
เนี่ยแต่อย่างน้อยหนูสบายใจแล้วลูกหนูมีคนเลี้ยงแล้วเนี่ย
เออ
เออหมายังเลี้ยงเลย
เออ
โอ้โห
คนทำไมจะเลี้ยงไม่ได้
โคตรเท่อะ
ใช่โอเคครับขอบคุณแนนแมมมอสมากๆครับผม
โหพี่เบลอะใจหนูหายหมดเลย
<laughs> หยอกหยอกขอโทษ
กำลังจะแบบมอสโทรไปด่าพี่เบลดิ
<laughs>
<laughs> ไม่คุยด้วยแล้วแค่นี้แหละ
อ้าว
เครื่องว่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวไปง้อเดี๋ยวไปง้อ
<laughs> โอเค
โอเคครับ
จ้า
การโกหกคนทำไมมันเหนื่อยอย่างนี้วะ หนูเหนื่อยมาก
อ่ะโอเคก็ผ่านไปนะเพื่อนสามคู่สามคนไอ้ฟังคลิปทุกคน
เป็นเพื่อนสนิทมากแหละสามคนนี้
ทุกคนพร้อมนี่หมดแต่ความเป็นจริงแล้วเราทำคลิปเพื่อความบันเทิงนะทุกคนบอกก่อนเพราะว่า เราไม่เอาให้ใครเลี้ยงเราก็เลี้ยงกันเองนี่แหละ <laughs> อะไรประมาณนั้นนะครับลูกเราเนาะใครที่ชอบคลิปนี้หรือว่าอยากให้มีคลิปอะไรก็ลองคอมเมนต์บอกไว้ด้านล่างแล้วกันนะครับผมนะฮะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับRAKHANGแล้วก็ฝากไปกดติดตามช่องเพื่อนๆด้วยฝากเชียร์สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เออหนูเหนื่อยมากต้องขอกราบขออภัยเพื่อนทุกคนด้วยนะ